สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ มาฝากกันค่ะ ชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว เรามาดูความสัมพันธ์ณปัจจุบัน ที่บอกว่ารักสามเศร้านะคะ อยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ ช่วงไหน ราชินีถ้วยค่ะ 1 เหรียญนะคะ มีเด็กถือดาบ มีไฮโรแฟนต์ แล้วก็มีอัศวินไม้ แม่หมอมองว่าอยู่ในช่วงที่ น่าจะรอเคลียร์ปัญหากันแหละนะคะ มันมีเด็กถือดาบด้วยเนาะ รอเคลียร์ปัญหารอพูดคุย บางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่า เตรียมเลิกขนาดนั้นเนาะ มันยังมี1เหรียญนะคะ 1เหรียญ เหรียญยังอยู่ในมือค่ะ นั่นหมายความว่า ความสัมพันธ์ยังสามารถที่จะประคองกันไปต่อได้นะคะ ยังไม่มีใครแบบว่าทิ้งกันไปนะคะ คนรอก็ยังรออยู่นะคะ ความรู้สึกดีๆก็ยังมีให้กันนะคะ อาจจะใครบางคนกำลังพยายามที่จะกระตุ้นหรือพยายามที่จะ ผลักดันให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ ผลักดันให้เกิดการตัดสินใจการคิดนะคะ การเลือกขึ้นมานะคะ โอ้มีไพ่พระด้วย แฟนคุณนะคะ ชาวราศีเมถุน อันนี้ขออนุญาตตีไปเลยแบบว่าประเด็นเดียวว่าแฟนของชาวราศีเมถุนคือคนที่นำมือที่3เข้ามานะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์สลับกันก็สลับได้เลยนะคะสำหรับชาวสองนะคะ มีไพ่พระขึ้นมานะคะ แม่หมอมองว่าคนที่ทำความผิด คนที่ดึงมือที่3เข้ามานะคะ ก็คงจะเริ่มคิดแล้วล่ะนะว่า สิ่งที่ทำน่าจะไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะกำลังพยายามจัดการพยายามที่จะทำให้มันถูกต้องมากขึ้นนะคะ แน่นอนนะความรู้สึกดียังมีให้กันแต่มันจะเอื่อยๆนิดนึงนะคะ ยังคงอยู่ในช่วงที่ยากลำบากในการเลือก ยากลำบากในการแก้ไขปัญหา คือบางทีสมมุติว่าแฟนของชาวราศีเมถุนเขารู้แหละว่าเขายังรักคุณและเขาอยากจะกลับมานะคะสมมติว่ามันเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าบางทีด้วยความที่ปัญหากับมือที่3ไม่ได้หมายความว่า พอไปคบไปคุยกับเขานะจริงๆจังๆแบบและในลักษณะนี้แหละนะพอจะเลิกก็ไปบอกเลิกทีเดียว แล้วก็คิดว่าจะแบบว่าสบายๆกลับมาเหมือนเดิมสบายๆมันก็ไม่ใช่นะคะ นั่นหมายความว่าบางทีมือที่3อาจจะยังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็ต้องรอให้เคลียร์กันให้จบเรียบร้อยนะคะ ซึ่งมือที่3อาจจะเป็นคนรักเก่า ของแฟนคุณก็ได้ คนรักเก่าเพื่อนเก่าหรือคนเก่าในชีวิตของเขาประมาณนี้เนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ ด้วยหน้าไพ่แม่หมอก็ยัง ตีไปคือยังรู้สึกเหมือนกับว่า คุณสองคนนะยังรักกันอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญนะคือบางทีถ้ายังรักกันอยู่นะมันจะสามารถที่จะอดทนรอสามารถที่จะให้อภัยกันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ โอเคในฝั่งของชาวราศีเมถุนนะคะมี6ดาบนะมีราชินีไม้นะคะ2ดาบนะคะแล้วก็มีแฮงแมนกับมี4ถ้วยด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนซึ่งในส่วนตัวคุณกับแฟนคุณอาจจะสลับกันได้นะคะตอนนี้ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วค่ะ นะคะปล่อยไปเรื่อยๆแล้ว6ดาบนะคะ4ถ้วยไม่สนใจอะไรแล้วนิ่งอย่างเดียวเลยนะคะรอดูสถานการณ์ซึ่งคือจริงๆแล้วคุณไม่อยากจะสนใจด้วยมันมี2ดาบด้วย คุณไม่อยากจะสนใจคุณอยากที่จะอยู่ตรงเนี้ยของคุณแบบเนี้ยเขาจะทำยังไงเขาจะเลิกกันเมื่อไหร่อะไรยังไงคุณก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจนะคะ คุณมีเองมีแฮงแมนนะคะถ้าจะให้คุณเลิกตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ขัดกับความรู้สึกนะคุณอาจจะมีความเชื่อลึกๆว่ามันต้องไปต่อได้หรือว่า ตราบใดที่ฉันยังอยู่ตรงนี้หรือเขายังไม่ได้มาบอกฉันนะตรงๆว่าเขาจะเลือกทางโน้นเราก็อยู่ตรงนี้แหละอะไรประมาณนี้เนาะเราก็คือบางทีชาวราศีเมถุนบางท่านคุณอาจจะมีใครบางคน <laughs> คนใหม่ นะคุณอาจจะมีคนใหม่มายับยับมาคุยแล้วก็ได้นะคะ เป็นไปได้สูงมากนะคะคุณเองคุณก็มีตัวเลือกใหม่เข้ามานะคะ มีทั้งอัศวินถ้วยมีทั้งเด็กถือถ้วยนะคะอาจจะมีคนใหม่เข้ามาคุยบ้างแล้วนะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าแต่คุณยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หรอกคุณยังคาราคาซังกับคนนี้อยู่นะคะยังก็รอให้มันจบๆไปก่อนนะคะค่อยว่ากันส่วนในเรื่องของความรู้สึกแน่นอนว่าก็มีทั้งความรู้สึกที่ดีกับแฟนเราเนี่ยแหละกับคนใหม่ที่เข้ามาคุยก็มีการเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้ชัดเจนคุณก็ยังไม่คิดว่าคุณจะต้อง ไปต่อนะคะ ในส่วนของแฟนคุณนะคะเขาเองมีแฮงแมนเช่นเดียวกันนะคะแฮงแมนเป็นสภาวะนิ่งสภาวะที่อยู่ในช่วงของการคิดการประเมินการหาข้อสรุปนะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันตกผลึกแล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ ในส่วนของแฟนคุณนะคะมี2ไม้นะมี6เหรียญมี9เหรียญนะคะแฮงแมนแล้วก็3เหรียญนะก็เขาเองเขาก็อยากที่จะคุยจะเคลียร์กับคุณอยู่นะคะมันมี3เหรียญด้วยแม่หมอมองว่าเขาอยากไปต่อไม่ได้อยากที่จะเลิกนะคะยังคิดถึงยังมีความผูกพันนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้มองว่าเขาเองเขารู้สึกดีกับทั้งสองฝ่ายอะ ตอนนี้ลังเลมากอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะรักใครมากกว่ากันหน้าประมาณนี้แล้วด้วยความที่มีไพ่เหรียญขึ้นมาถึง3ใบในส่วนของเขานะคะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะมองถึงความสำคัญของการที่ว่าจะเลือกคนที่คบกันไปแล้วอาจจะไปได้ด้วยดีจะช่วยกันทำมาหากินจะร่ำจะรวยไปข้างหน้าประมาณนี้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นไปได้นะแต่จริงๆแล้วนะตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้ขี้เหร่เนาะคิดว่าคุณเองด้วยการงานด้วยหน้าที่การงานการเงินนะคะก็ดีในระดับหนึ่งแล้วเขาก็มองว่าคุณก็โอเค นะคะตอนนี้แฟนคุณอาจจะเรียกได้ว่าอยู่นิ่งๆโดยที่ว่า ไม่ได้ที่จะแบบว่า ยังไม่ได้เลือกนะคะอุ้ย อ๋อเข้าใจละ มีสี่ถ้วยกับเด็กถ้วยเหมือนกันเลยนะคะคือในส่วนของแฟนคุณน่ะก็มีคนอื่นอยู่แล้วนะคะแล้วเขาเองเขาก็ยังเบื่อเบื่ออยู่นะเพราะเรา ความรู้สึกที่มีต่อคุณก็ดีนะคะแล้วเขาก็รักอีกคนนึงด้วยรักทั้งสองคนคุณเองก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ มีปัญหากับคนนี้คนใหม่ก็เข้ามาเร็วจังเลยนะต่างฝ่ายต่างเสน่ห์แรงเนาะเอาเป็นว่าก็นิ่งๆเบื่อๆกันทั้งสองคนนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีสี่ถ้วยนะคะต่างฝ่ายต่างมีแฮงแมนนะนั่นหมายความว่า อยู่ในช่วงนิ่งทั้งสองคนเลยแล้วก็ไม่มีอะไรขยับนะคะแล้วก็จะเหนื่อยๆด้วยคิดว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะเบื่อปัญหานี้ก็ได้นะคะทั้งคุณทั้งแฟนคุณเบื่อกันทั้งสองฝ่ายเลยคือมันเป็นอะไรที่มันอีลุงตุงนางแล้วก็ไม่อยากจะสนใจว่าปล่อยมันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบอกว่าลักษณะเนี้ยไม่มีความกระตือรือร้นนะ เราเองนะชาวราศีเมถุนเราก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะไปบอกเขาว่าเธอเมื่อไหร่เธอจะตัดสินใจเมื่อไหร่เธอจะเคลียร์ให้จบเมื่อไหร่เธอจะบอกฉันสักทีว่าเธอจะกลับมาหรือเธอจะไปอยู่กับคนนั้นอะไรประมาณนี้เราก็ไม่ได้ไปบอกกับเขาแบบนี้เขาเองเขาก็เฉยไปแบบเนี้ยนะคะอ่ะก็มาดูกันว่าแล้วสิงหาคมเนี่ยนะก็จะรู้ไหมว่าจะเป็นยังไงนะคะ The Devil น่าจะยังนะ The Devil เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงรักสามเศร้ารักซ้อนคุยซ้อนนะคะปัญหาเรื่องชู้สาวก็ยังอยู่นะคะคนที่จะตัดสินใจแต่แล้วคุณสองคนก็ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะห่างกันที่จะจบกันด้วยนะก็คือก็ยังอีลุงตุงนางกันอยู่ตรงนี้นะคะ สี่เหรียญนะคะก็ยังรอดูกันอยู่นะเราก็ยังไม่อยากที่จะเสียเข้าไปเขาเองก็ไม่อยากที่จะเสียเราไปนะคะยังมีความเชื่อมั่นอยู่ลึกๆแหละว่ามันจะไปต่อได้ความรู้สึกที่มีต่อกันก็ยังมีอยู่มีเด็กถือถ้วยขึ้นมาถึง3ใบเลยทีเดียวเด็กถือถ้วยมันบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนนะคะ มันเหมือนกับว่าโอเคละวันนี้เดือนสิงหาคมนะคะยังรักกันอยู่นะแต่ว่ามันไม่แน่นอนนะความเป็นเด็กถือถ้วยบางทีวันนี้รักพรุ่งนี้อาจจะไม่รักแล้วนะวันนี้คิดแบบนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ The Devil สี่ดาบนะคะไม่มีอะไรดีขึ้น <laughs> ในเดือนสิงหาคมยังคงนิ่งอะค่ะปัญหารักสามเศร้ามันไม่ค่อยคืบหน้าจริงๆนะ มันคืบหน้าช้าช้าเห็นหลายๆคนนะคะต้องบอกว่ามีปัญหาบางทีกันหลายเดือนกันเลยทีเดียวนะบางคนเป็นปีนะคะไม่จบไม่สิ้นก็ต้องได้อดทนรอกันไปนะคะสำหรับชาวราศีเมถุน เดี๋ยวขอเปิดไพ่แนะนำคุณหน่อย นะคะ8ไม้ค่ะ3ถ้วย 10 เหรียญ ก้ำกึ่ง คือต้องบอกว่าหน้าไพ่ก้ำกึ่งมากคือถ้าชาวส่องมาคือถ้าเราแนะนำตามความรู้สึกนะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเราต้องโฟกัสให้ถูกจุดไหมนะคะ3ถ้วยนะปัญหามันยังอยู่มือที่3มันยังอยู่ ถึงแม้ความรู้สึกเราจะรู้สึกดีต่อกันนะแต่ว่ามันจะวุ่นวายไปไหมอะนะคะถ้าตอนนี้นะถ้าเราคิดว่าโอเคละเขาจะทำยังไงก็ช่างเขานะคะแล้วเราก็โฟกัสมุ่งหน้าไปที่แบบว่า ในเรื่องของการงานการเงินการสร้างเนื้อสร้างตัวชีวิตครอบครัวหาเงินหาทองของเราไปดีกว่าไหมนะคะไพ่ไม้นะคะกับไพ่เหรียญขึ้นมาเป็นคำแนะนำเนาะส่วน3ถ้วยแน่นอนแล้วล่ะว่ามันอาจจะบ่งบอกถึงเราก็ชอบเขาแหละยังรักอยู่นะคะแต่ว่า คนอื่นมันก็ยังอยู่ด้วยนะคะ เนี่ย ขึ้นมาอีก2ไม้เป็นไพ่ของคนที่พอมีทางเลือกเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครนะคะ6เหรียญก็ยังเป็นไพ่ของคนที่มีการปันใจให้คนอื่นแล้วก็ไม่รู้แหละเพราะตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเราไม่รู้ว่าคือมันไม่เท่ากันแน่นอนเลยนะคือด้วยหน้าไพ่คุณจะรู้ว่าไม่เท่ากันแต่เราไม่รู้ว่าเขาอ่ะยังรักเรามากกว่า อีกคนนึงหรือเปล่าหรือเขารักอีกคนนึงมากกว่าเราแต่ว่ายังไม่อยากเสียเราไปแค่นั้นเองคืออันนี้มันเป็นไปได้หมดทั้งสองทางในเมื่อคนกลางเขายังไม่ตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นเราเองเราอาจจะต้อง move on ไปก่อนเนาะนะคะ โฟกัสในเรื่องที่มันเหมาะมันสมมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะ3ถ้วยถ้าจะตีความเป็นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้เหมือนกันมิตรภาพใหม่ๆนะคะลองพิจารณาดูนะคะว่าตัวเราเองความสุขของเราก็สำคัญแต่ถ้าชาวราศีเมถุนท่านไหนที่รู้สึกว่าการที่เรารอเขาเราก็มีความสุขอยู่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้สูญเสียเข้าไปอันนั้นก็ <laughs> ต้องแล้วแต่ที่เราพิจารณาเลยนะคะอันนี้ก็คือแค่คำแนะนำเล็กๆน้อยๆคือจริงๆแล้ว เคยมีคนมาว่าด้วยนะมีคนมาบอกว่าทำไมแนะนำให้ปล่อยทำไมแนะนำให้ทิ้งอ้าว ก็คือบางทีแล้วทำไมจะต้องอดทนอยู่ถ้าคนกลางจะต้องเอาประโยชน์ทั้งหมดเลยเหรอคนกลางต้องเก็บไว้ทั้งสองแต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาผิดหวังเขาเสียใจจะไม่ให้เขาไปไหนจะให้เขาอดทนอยู่มันก็ผิดใช่ไหมล่ะมันผิดความเป็นจริงไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่จะตัดสินใจนะคะโอเคให้กำลังใจกันนะคะก็กันยายนนะคะค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะมาเช็คกันใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้ามันยังไม่จบนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ